ครับผม ครับพี่น้องครับ ความฝันผมเป็นจริงแล้วครับพี่น้อง นะครับ ผมสวัสดีนะครับ พี่น้องที่ รักนกเขาทุกท่านนะครับ ผม ก็มาเจอกันนะครับใน วันนี้นะครับ ผมนกเข้าคู่แล้วครับ พี่น้อง เมื่อกี้แอบดูครับ พี่น้องนกกำลังไซขนให้กันเลยครับ ผม เจ้าอ่างไซขน ให้กับนก ตัวเมียครับ พี่น้องดูครับไม่กลัวนะครับ โอ้ ครับผมความสุขของผมมาแล้วครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ครับยืนไซขนให้กันเห็นเห็นเลยนะครับ ดูครับ เอาละทีนี้ นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับผม <laughs> มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นครับ เพราะว่าแปลกอยู่ครับเมื่อเช้าคือเขาเรียกเขาเรียกทั้งวันเลยนะครับเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะไปหาทีมงานมันก็เรียกนะครับ ตามที่ท่านได้ดูคลิปนะครับผม วันนี้ก็ หลังจากนั้นก็ ผมกลับมาบ้านครับพี่น้องก็ได้ยินเจ้าอ่างเรียกนะครับเรียกเบาๆนะครับแล้วก็เห็นเจ้าอ่างเมื่อกี้ครับแวบๆนะครับเห็น ไส้ขนนะครับให้กัน นะครับก็ถือว่า เข้าคู่แล้วครับ เข้าคู่แล้วเข้าคู่แล้วครับผมทีนี้ก็ เหลือแต่หาอาหารเสริมเพิ่มนะครับ นะหลายท่านก็บอกว่าให้เอาหัวอาหารไก่นะครับผมก็จะเพิ่มอาหารให้แล้วครับทีนี้ นะครับเป็นหัวอาหารไก่ นะครับให้นกกิน นะครับเพื่อเพิ่ม ฮอร์โมนนะครับให้กับนกตัวเมีย นะครับเรียบร้อยนะครับผมสุดท้ายก็เข้าคู่จนได้พี่น้อง นะครับ เพราะว่าผม <laughs> ผมดื้อดึงนะครับดื้อดึง ที่จะ ให้มันอยู่ต่อไปนะครับหลายท่านที่บอกว่ามันไม่เข้าหรอกอาจารย์ นะครับให้เอาออกเลยนะครับว่าอย่างนั้น นะผมก็ ลองดูครับผมสุดท้ายก็เข้าแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับสุดยอดนะครับเจ้าอ่างนะครับก็รอ ดูลูกแล้วครับทีนี้นะครับรอดูลูกเขา นะครับจะเป็นอย่างไร นะกับความหวังนะครับที่ เพาะครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับต่อไป นะครับโอ้โหกรงก็เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับเอาน้ำมาฉีดซะหน่อย นี่นะครับ ผ่านแล้วครับเมื่อกี้เห็นเต็มตาเลยนะครับว่ามัน ใส่ขนให้กันนะครับ แล้วก็จะเป็นคอนนะครับเป็นคอนใหม่นะครับเพราะว่า อาจารย์หลายท่านก็แนะนำว่าอาจารย์คอนมัน มันไม่มีคอนตรงเลยให้นก ขึ้นนะครับขึ้นบางทีเขาจะผสมพันธุ์กัน ในคอนที่ตรงอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะหาคอนนะครับมาเสริมให้อีก นะครับสำหรับ คอนตรงนะครับอันนี้ก็ ทำไปเฉยๆครับลองดูนะครับ เนี่ยครับโอ้ผมเพิ่งรู้นะครับว่านกมันเข้ากันนี่คือ ตัวผู้มันจะเรียกนะครับแปลกเลยครับวันนี้มันน่าจะเข้ากันหลายวันแล้วนะแต่ว่าผม เพิ่งได้สังเกตเห็นว่าเจ้าอ่างมันเรียกผิดปกติ ครับวันนี้ นะครับนี่ โอเคครับผมโล่งไปเปาะหนึ่งแล้วครับ กับความ พยายามนะครับความพยายามของผม นะครับก็เป็นที่สำเร็จ นะครับขั้นหนึ่งแล้วนะครับเหลือ รอดูครับว่ามันจะไข่อะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วนี่ตัวเมียไม่กล้าลงมาอย่างนี้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ จะไม่กล้าลงมาใกล้เจ้าอ่างเลยนะครับจะอยู่แต่อยู่ข้างบนตรงเนี่ย นะครับตรง รังไข่ที่ผมทำไว้ให้เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้ เดินมาใกล้นะครับปกติเลย เห็นไหมครับ นะครับนี่แหละใช้ได้เลยครับคำว่า รักแท้นะครับแพ้ใกล้ชิด นะครับจริงๆนะครับใช้ได้ ครับ ก็ต้อง รอลุ้นนะครับกันอีก ต่อไปนะครับว่าจะกี่วันแล้วครับทีนี้จะไข่ นะแต่ตอนนี้เข้าคู่แล้วนะครับแน่ๆนะเห็นเลยครับเพราะว่าไปเห็นนก เซียนสิทธิ์ก็ ไซขนให้กันแบบนี้นะครับ อ่าสอดไซขนแล้วก็ไข่ นะครับแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันเข้ากันได้กี่วันแล้วไม่ทราบ ครับ ยังไงเดี๋ยว ต้องรอลุ้นนะครับต่อไป นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ เอาละครับผมก็ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ